สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน วันนี้ยายได้ต้มยอดผักมะรุมเนี่ย กินแล้วแบบระบายแบบดีจ้ะ เป็นยาเด้อค่ะเด้อ ยอดมะรุม มะรุมอ่อนๆ ค่ะ กินกับน้ำพริกแซ่บๆ นี่เลย เด้อ เดี๋ยวมีคลิปหน้าจะมาลงให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ยายนำแหน่เด้อ ยายเพิ่งหัดใหม่ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ยอดอ่อนๆ เลย แบบสวยอะ